เป็นเนี้ยวิญญาณเนี่ยเขาเรียกวิญญาณฟ้อง รับรู้แล้วอ่ะจับไม้ก่อน
หนาวเหลือเกิน
จับไม้ไว้ เดี๋ยวให้เขาขอเข้ามาก่อนนะรู้ไหมให้เบาก่อนรู้แล้วรู้แล้ว ให้เบาก่อนนะให้เบา
กินน้ำ
ให้เบาก่อน
อืม ยังไม่ทันได้กินน้ำ
มากับใคร
คลายก่อนนะคลายก่อน
ไม่รู้
มากับใคร
เบายัง เบาก่อนเบาก่อน
มากับใคร เห็นไหม
เบาก่อนให้เบาก่อน
ไม่มี
เนี่ยถ้าวิญญาณฟ้องจะเป็นเงี้ยถ้าคนไหนลงได้มันก็จะฟ้องมันเลย แล้วมันจะต้องขอเข้ามาถ้าใครไม่ขอเข้ามา ดวงวิญญาณก็จะแช่น้ำอยู่นี้เพราะเราไปฆ่าเขาตาย เดี๋ยวกูจะอธิบายให้ฟัง ให้คลายก่อนหลบเข้าไปก่อนลูก หลบเข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยคุย ให้หลวงปู่ขึ้นพานก่อนนะรู้ไหมหลบเข้าไปก่อน
ยังไม่ได้ขึ้นพานเลย <laughs> เอา
ขึ้นเลย
ขึ้นแล้วกิน
ขึ้นแล้วครับ
เนี่ยขึ้นพานแล้ว
น้ำมนต์นะ
อ่า
แล้ววิญญาณใครถ้ามานั่งต่อหน้าหลวงปู่อะ ถ้าลงผ่านได้ก็อย่างเงี้ย จะฟ้องเลยว่าเราไปทำอะไรเขาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
แงง
อาจจะไม่ใช่ชาตินี้มันเป็นเรื่องของอดีต แล้วนี่ไปดูเฟซเนี่ยเฟซก็จะเป็นเรื่องพวกนี้เยอะแยะหมด
ไม่หลอกไม่หลอกละ
เพราะที่นี่จะมาช่วยเหลือเรื่องวิญญาณโยมจะให้ช่วยไหม ถ้าไม่ช่วยถ้าโยมไม่ยอมถือศีลหลวงปู่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะที่นี่ต้องมาคับถือศีลเพราะเราไปฆ่าเขาตาย มันหนาวเนี่ยมีสองอย่างคือหนึ่งเรื่องลูกทำแท้ง ก็จะหนาว สองก็คือจมน้ำตาย มันจะหนาว เดี๋ยวคัดก่อน
คัด